สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดหนุ่มข้างกายตุ๊กกี้ สุดารัตน์หลังเผยสัมพันธ์ดาราหนุ่มที่หลายคนรู้ไม่รู้ จากที่ทราบกันว่าตุ๊กกี้ สุดารัตน์เคยเจอช่วงวิกฤตชีวิตป่วยโรคอารมณ์สองขั้วท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างให้กำลังใจจำนวนมากหลายคนก็ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วนักแสดงพิธีกรหนุ่มฮอตคนนี้ อุล-ภาคภูมิ จงมั่นวัฒนาเป็นน้องรักของตุ๊กกี้หลังช่วยให้คำแนะนำพี่สาวสุดที่รักผ่านช่วงป่วยโรคอารมณ์สองขั้วโดยหนุ่มอุลเผยผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มบอกว่าผมว่าพี่ตุ๊กกี้น่าจะสบายใจมากกว่าที่มาปรึกษาการไม่สบายของพี่ตุ๊กกี้จริงๆไม่ต้องอะไรมากมายเพียงแค่ว่าเราเป็นผู้รับฟังที่ดีเขาก็จะมาระบายความในใจประมาณนี้ผมก็รู้สึกว่ามีหลายคนนะที่พี่ตุ๊กกี้เขาเชื่อใจมีนิกกี้ที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจที่เขาจะมาปรึกษาและโทรศัพท์ไปหาแต่ว่าผมก็อาจจะบ่อยพอสมควรผมจะแนะนำหนังสือให้พี่เขาอ่านเพราะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วจริงๆจุดประสงค์ของผมในการแนะนำพี่ตุ๊กกี้เลยคือให้พี่ตุ๊กกี้ไปอ่านหนังสือจะได้ไม่ต้องโทรหาผมแหละส่วนใหญ่พี่ตุ๊กกี้เขาจะชอบอ่านหนังสือฮีลใจครับปัจจุบันจะมีหนังสือที่แบบว่าอ่านแล้วได้พลังใจเยอะข้อความจะไม่มากนักอ่านง่ายพวกนี้พี่ตุ๊กกี้เขาจะชอบมากเพราะว่าอ่านแล้วเข้าใจเลยหลายคนอาจจะคิดว่าหนังสือมันโลกสวยแต่สำหรับคนที่หมดพลังใจจริงๆมันอ่านและมีพลังฮึดขึ้นมาได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ